คณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดพระนครศรีอยุธยามีมติชะลอการเปิดเรียนเฉพาะแบบออนไซต์ไปถึงวันที่หนึ่งสิงหาคมนี้ค่ะ มีการสั่งปิดตลาดใหญ่วังน้อยนะคะ ออกไปจนถึงสิ้นเดือนค่ะ นายภานุ แย้มศรีผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยาร่วมหารือคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดพระนครศรีอยุธยาและผู้เกี่ยวข้องที่ห้องประชุมอโยธยาศาลากลางจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเพื่อติดตามกำหนดมาตรการบริหารสถานการณ์โรคติดเชื้อโควิด สิบเก้า จากการเฝ้าระวังในพื้นที่ตลาดเจ้าพรหม ตำบลหอรัตนชัย อำเภอพระนครศรีอยุธยา หลังตรวจเชิงรุกพบผู้ป่วยในพื้นที่หมู่สาม หมู่เจ็ด อำเภอบางปะหันและอำเภอบางปะอิน ที่มีความสัมพันธ์กับตลาดเจ้าพรหมรวมหกราย รวมทั้งติดตามสถานการณ์คลัสเตอร์อำเภอวังน้อย โดยเร่งตรวจเชิงรุกในกลุ่มเสี่ยงสูง ห้าร้อยสามสิบสาม คนพบติดเชื้อ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า คน ได้นำผู้ติดเชื้อเข้าสู่ระบบการรักษา และค้นหาผู้สัมผัสเพื่อควบคุมโรค คลัสเตอร์บริษัทยอรัลไทม์ซิตี้ อำเภอวังน้อย มีพนักงาน แปดร้อยเก้าสิบ คน พบผู้ติดเชื้อ ยี่สิบเจ็ด ราย บริษัทจึงทำการปิดตนเองชั่วคราววันที่ สิบสองถึงสิบแปด กรกฎาคม เพื่อจัดเตรียมที่พักคอยให้ผู้ติดเชื้อภายในบริษัท สำหรับรอเข้ารับการรักษาในโรงพยาบาล คลัสเตอร์บริษัทแมแมริกอตจิวเวลรี่ประเทศไทยจำกัด อำเภอบางปะอิน ตรวจเชิงรุกพบผู้ติดเชื้อแล้ว หนึ่งร้อยสี่ ราย บริษัทจึงทำการปิดตนเองชั่วคราวเช่นกัน ตั้งแต่วันที่ เก้า ถึง สิบหก กรกฎาคม เพื่อทำการตรวจเชิงรุก เพื่อวางแผนการควบคุมโรคกับทีมควบคุมโรค พร้อมทั้งรายงานผลการควบคุมขออภัยค่ะ พร้อมทั้งรายงานผลการตรวจค้นหาผู้ป่วยเชิงรุกนะคะด้านผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยากล่าวว่า หลังจากสบคมีข้อกำหนดฉบับที่ ยี่สิบเจ็ด จังหวัดพระนครศรีอยุธยาได้มีคำสั่งให้สอดคล้องกับข้อกำหนดดังกล่าว ซึ่งได้ร่วมกันพิจารณามาตรการเร่งด่วนในการควบคุมสถานการณ์โรคโควิด สิบเก้า ที่สำคัญ ได้แก่มีมติให้ชะลอการเปิดเรียน เฉพาะรูปแบบออนไซต์ไปจนถึงวันที่ หนึ่ง สิงหาคมเพื่อความปลอดภัยของบุตรหลาน และให้ขยายเวลาปิดตลาดใหญ่วังน้อย เนื่องจากผลการประเมิน มาตรการพบว่าตลาดยังไม่มีความพร้อมในการเปิดดำเนินการ และเสนอ ปิดปรับปรุงแผงค้า และเตรียมความพร้อมมาตรการต่างๆ ตั้งแต่วันที่ สิบห้าถึงสามสิบเอ็ด กรกฎาคม รวมทั้งให้อาคารพาณิชย์ภายในบริเวณไซต์งานก่อสร้าง ตำบลคลองสวนพลู อำเภอพระนครศรีอยุธยา จัดตั้งเป็นโรงพยาบาลสนามแห่งใหม่ อย่างไรก็ตามแม้ว่าจังหวัดพระนครศรีอยุธยาจะไม่ได้กำหนดเป็นพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวด แต่ปัญหาที่เกิดขึ้นเนื่องจากมีเขตรอยต่อกับจังหวัดปทุมธานีในหลายอำเภอ ดังนั้นเมื่อมีข้อห้ามในจังหวัดปทุมธานีจึงเห็นควรนำข้อห้ามดังกล่าวมาประกาศเป็นมาตรการในการควบคุมโรคของจังหวัดพระนครศรีอยุธยาด้วย เพื่อขอความร่วมมือในการปฏิบัติเช่นกันค่ะ